28 ครับ ข้อนี้ให้เปรียบเทียบนะครับ ความเร็วในการนำกระแสประสาทครับของเส้นประสาทนะ มันมีหลักการ 2 อย่างครับก็คือ เราต้องพิจารณาทั้งเส้นผ่าศูนย์กลาง และการมีเยื่อไมลินนะครับของเส้นใยประสาทครับโอเคไหมเรามาดูนะครับแอกซอนเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเป็นแอกซอนครับที่มีไมลินนะครับเวลานำกระแสประสาทเนี่ยลักษณะของกระแสประสาทนะครับจะเป็นลักษณะกระโดดครับเห็นไหมเขาเรียกว่า saltatory conduction ครับจะเป็นการกระโดดแบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าการกระโดดแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเทียบนะครับกับการนำกระแสประสาททั่วไป อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นการนำกระแสประสาททั่วไปครับ อันนี้เดนไดนะครับ ยืดมาตรงนี้นะแอกซอนครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีไมลินนะครับเวลานำกระแสประสาทเนี่ยลักษณะของกระแสประสาทครับก็จะไหลไปเรื่อยแบบนี้ครับเปรียบเหมือนกับว่าวิ่งไปเรื่อยๆตามปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีไมลินชีทจะเป็นการกระโดดครับกระโดดไปตามร่องนะครับระหว่างไมลินแบบนี้ครับ ร่องตรงนี้จะเรียกว่า node of Ranvier นะครับร่องตรงนี้นะครับที่เป็นจุดช่องว่างนะระหว่างเยื่อไมลินนะครับเห็นไหมมันจะกระโดดครับไปตามจุดนี้ครับกระโดดไปเรื่อยการกระโดดเนี่ยครับแน่นอนว่าจะเร็วกว่าการวิ่งปกตินะครับดังนั้นการมีไมลินชีทครับจะมีอิทธิพลมากที่สุดนะครับในการทำให้นำกระแสประสาทได้เร็วขึ้นโอเคนะครับ การมีไมลินชีทเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้นำกระแสประสาทได้เร็วขึ้นนะส่วนปัจจัยรองอีกอย่างหนึ่งครับก็คือความใหญ่หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของแอกซอนครับโอเคไหมถ้าเกิดว่าแอกซอนเนี่ยครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่นะครับจะสามารถนำกระแสประสาทได้เร็วขึ้นครับอันนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลเหมือนกันนะแต่ถามว่าอะไรมีอิทธิพลในการเพิ่มความเร็วมากกว่าต้องพูดถึงการมีเยื่อไมอิลินนะครับตรงนี้เน้นไว้นะถ้ามีเยื่อไมอิลินเนี่ยอันนี้เร็วกว่าแบบปกติที่ไม่มีเยื่อไมอิลินแน่นอนครับเรามาวิเคราะห์นะครับข้อนี้เนี่ยมีเส้นใยประสาทครับอยู่ทั้งหมด3อย่างนะเห็นไหมมี1 2 3นะครับอย่างแรกครับมาดูตัวที่มีอิทธิพลมากที่สุดก่อนครับก็คือปัจจัยในการมีเยื่อไมลินครับตัวที่มีเยื่อไมลินนะครับจะเป็นตัวที่นำกระแสประสาทได้เร็วกว่าครับตรงนี้ครับหมายเลข1และหมายเลข2เนี่ยมีเยื่อไมลินครับส่วนหมายเลข3ไม่มีแสดงว่าหมายเลข3เนี่ยควรจะนำกระแสประสาทได้ช้าที่สุดนะครับโอเคไหมอันนี้ก็น่าจะเอา C นะครับเป็นตัวที่ต่ำที่สุดนะความเร็วนะครับค่า C ควรจะต่ำสุดทีนี้เรามาดูต่อครับทั้ง1และ2เนี่ยมีเยื่อไมลินเราก็มาดูปัจจัยรองครับในการวิเคราะห์นะครับว่าตัวไหนจะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่าคือเส้นผ่าศูนย์กลางครับของเส้นใยประสาทนะถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางเยอะหรือว่ามีขนาดใหญ่นะครับอันนี้จะนำกระแสประสาทได้เร็วขึ้นครับอันนี้10ไมโครเมตรอันนี้2ไมโครเมตรครับแสดงว่าตัว10ไมโครเมตรเนี่ยควรจะเร็วที่สุดนะครับเร็วกว่าหมายเลข2นะโอเคไหมก็สามารถเรียงได้เป็น A ครับ A เนี่ยมีค่าที่มากกว่านะครับมากกว่า B และค่าของ B ครับจะมากกว่าค่าของ C นะ เพราะว่าความเร็วเนี่ยครับเส้นใยประสาทที่1เนี่ยจะต้องเร็วที่สุดครับ เพราะว่ามีเยื่อไมลิน แล้วยังมีขนาดแอกซอนที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ ในขณะที่เส้นที่2ครับมีเยื่อไมลินเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามีขนาดแอกซอนเนี่ยน้อยกว่าเส้นแรกนะครับ มันขนาดเล็กกว่านะ อันนี้ก็จะช้ากว่าเล็กน้อยนะครับ ค่า B เนี่ยก็เลยน้อยกว่าครับ ส่วนตัวนี้ครับเส้นที่3เนี่ยไม่มีเยื่อไมลินนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยครับก็เล็กกว่าตัวอื่นด้วยครับ อันนี้ควรจะช้าที่สุดนะ ค่า C ควรจะต่ำที่สุดครับโอเคนะครับ หลักการก็ง่ายๆนะครับ ถ้ามีเยื่อไมลินครับจะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่าพวกที่ไม่มีเยื่อไมลินนะ เพราะว่าจะนำกระแสประสาทแบบ saltatory conduction ครับ เป็นแบบกระโดดนะ อันนี้จะเร็วกว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องเทียบครับ ตัวที่มีเยื่อไมลินเหมือนกันเนี่ย ก็เทียบที่ขนาดแอกซอนต่อครับ ตัวที่แอกซอนเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า ก็จะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่านะครับโอเคนะ หลักการก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ตอบข้อ 1 ครับ